ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ การ sort ข้อมูลจากซ้ายไปขวา ทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ เรามีข้อมูลแบบนี้อยู่นะคะ ทีนี้ว่า มันก็จะมียอดขายของข้อมูลในแต่ละเดือน เป็นแบบนี้นะคะ เราต้องการที่จะให้มัน sort ข้อมูลตรงช่องนี้นะคะ ตรงแถวนี้เลยแถวข้างล่างนะ เพื่อที่จะดูว่าข้อมูลของเดือนไหนขายได้มากที่สุดนะคะ เรียงลงไปแบบนี้ ไปหาค่าน้อยที่สุดนะทำยังไงเริ่มต้นกันเลยค่ะ อันดับแรกเราจะต้องคลุมข้อมูลนะที่เรามีอยู่แบบนี้ จากนั้นนะคะให้ไปที่ Home ไปที่ Custom Sort ตรงนี้ หรือว่าจะใช้วิธีการคลิกขวาไปที่ Sort นะคะ แล้วก็เลือกที่ Custom Sort แบบนี้ขึ้นมาก็ได้ จากนั้นพอได้ตรงนี้มาแล้วนะคะ ให้เรามาเช็คดูข้อมูลตรง Sort นะ เห็นไหม ตอนนี้มันจะยังเป็นคอลัมน์ E F G H อยู่ เนื่องจากว่าปกติที่เรา sort กัน เราจะใช้ sort แบบข้างบนลงข้างล่าง นะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนค่ะ ไปตรง Option ตรงนี้นะ นี่ตรง Option คลิกไปทีหนึ่ง มันจะขึ้นตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหมคะ มันจะมีให้เลือกว่า sort แบบ top to bottom หรือว่า sort แบบ left to right ให้เราเลือก sort แบบ left to right แล้วก็กดโอเคไป มาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหม มันจะขึ้นแถวให้แล้วนะคะ มันจะขึ้นแถวให้แล้ว เราก็ไปเลือกดูเลยนะคะว่าแถวที่เราต้องการที่จะ sort เนี่ยมันอยู่แถวที่เท่าไหร่นะ ซึ่งก็คือแถวนี้นะ แถวที่เป็นข้อมูลรวมถูกไหมคะ แถวนี้คือ row ที่ 9 นะ เราก็เลือกตรงนี้เป็น row 9 ขึ้นไปแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ตรงนี้เรามาคลิกดูค่ะ มันจะมีให้เราเลือกเนาะว่าเราจะเอาแบบไหน Cell Value Cell Color Font Color อะไรพวกนี้นะคะ เราเลือก Cell Value และตรงนี้ข้างหลังนะคะ ให้เลือกเป็น Large to Small จากนั้นเรียบร้อยข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนนะคะ กดโอเคเลย นี่ เห็นไหม มันก็จะเรียงเดือนที่มียอดขายมากที่สุดขึ้นมาให้เรา นั่นคือเดือน Feb นะคะ เป็น March แล้วก็เป็น April แล้วก็เป็น Jan นะ มันก็จะเรียงข้อมูลเยอะสุดแล้วก็น้อยสุดลงมาตามลำดับนะคะ อันนี้คือวิธีการในการ sort ข้อมูลจากซ้ายไปขวาเนาะ โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ